ผาดิฟผาดิฟเซนมันมีได้คนเดียวเว้ย
เออเสร็จวันนี้ได้คนเดียวเว้ยเออ
มาดีมาดี อู้อู้ เซนดิฟเอส
เฮ้ย Reaper Reaper เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงพี่
ริปเปอร์
อันแน่มีโดดหนีด้วย
เหี้ยคนรัวคนรัวคนรัวคนอันตราย
เอออุ้ยอู้บิวเกิน
เจี๊ยบ
เฮ้ย
เกินไปอันนี้เกินไปอันนี้โหดเกิน
ลุง
อุ้ยปิงอ่ะ อือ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  อือเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิริโกะจะตายคิริโกะจะตาย
เอ้ยแทงเป็นอะไรวะเนี่ย แทงมันทำอะไร
เฮ้ยแทงเล่นดีมากแทงเล่นดีมาก
มันทำอะไรของมันน่ะ
แทงเล่นดีมาก นี่ไงบิวสุดยอดสุดยอด nice that was nice ระเบิดไปกินวู้ ตุ้มเจ็บเจ็บจัดนี่
แทงใจ
นี่นี่ เออโดนหมดเละ
ไปแล้วหุ่นเฟอร์รารี่
บอกแล้วปืนมันดี
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยถอยถอยถอย เฮ้ยใครเข้าหลังใครเข้าหลังวะ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยหลังเข้านี่หว่า ลืมดูเลยก็ว่าอยู่ว่าทำไมแอบแล้วมันยังเลือดลด เฮ้ย อ๋อชุบหมดชุบหมด แต่แต่ชุบมาไม่น่าจะรอดนะจากทรง รู้ได้ไงว่ามันเต็มอ่ะ
โอ้โห
อ๋อมันเขียนอยู่นี่ว่า อุ้ยแรง แรงจริง ชีส